จาก MAI มาสู่เซ็ตในวันนี้และเป็นวันแรกนะครับ เข้าเซ็ตวันนี้ก็ค่อนข้างภูมิใจนะฮะดีใจในสิ่งที่เราได้ทำมาตลอด 2 ปีกับ 9 เดือนที่เราอยู่กับ MAI วันนี้ได้ย้ายไปเซ็ตการย้ายไปเซ็ตเนี่ยมันก็จะน่าจะทำให้เราเติบโตขึ้นเพราะว่านักลงทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนต่างประเทศน่าจะลงทุนเราได้เพิ่มมากขึ้นครับ ถ้านักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนต่างประเทศถ้าจะมาถือหุ้นกับเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราต้องขอดูก่อนว่าท่าน อยากให้เราทำอะไรอยากให้เราเป็นอะไรเราพร้อมฮะตรงนี้ก็คือเปิดโอกาสเลยครับว่า ถ้าเรียกเราไปเจรจาเรียกเราไปพูดคุยเรายินดีครับ ตลาดเรื่องซื้อหนี้ใหญ่มากเราก็อยากทำกับสถาบันการเงินเพิ่มขึ้น เรื่องซื้อหนี้นะครับเมื่อณ Q3 เนี่ยเราซื้อหนี้ได้ประมาณ 2,900 ล้านเป็นหนี้มีหลักประกันกับไม่มีหลักประกันแต่ณ Q4 ตั้งแต่ 1 ตุลาจนถึง 24 ธันวาเมื่อวานนี้นะครับเราเพิ่ง AO เสร็จไปว่าเราซื้อหนี้ได้เพิ่มอีก 12,500 รวมทั้งของเก่าอีก 2,900 เนี่ยเป็น 15,500 ล้านนะครับนี่สำหรับปีนี้ 15,500 ล้านแล้วก็เหลือเวลาอีกสัก 2-3 วันเนี่ยก็มีดีลเพิ่มเติมแต่ว่าอาจจะซื้อไม่ทันนะครับก็เป็นปีหน้าแล้วก็ปีหน้าเนี่ย TOR มาถึงชัยโยแล้วคาดว่า ปีหน้า TOR น่าจะมาเยอะแล้วก็หนี้น่าจะวิ่งมาถึงประมาณสัก 600,000 แต่ท่านอาจจะพิจารณาขายท่านหมายความว่าสถาบันการเงินนะอาจจะพิจารณาขายครึ่งเดียวในครึ่งนึงเนี่ยก็เท่ากับ supply ออกมา 300,000 ล้านใน 300,000 ล้านก็จะมีผู้เล่นอยู่ไม่เยอะรายมากเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นโอกาสอีกปีหนึ่งที่ชโยน่าจะได้ซื้อหนี้ที่เพิ่มขึ้นถ้าเป็นสิ้นปีนี้นะครับณ 24 ธันวาเนี่ยมีพอร์ตที่บริหารอยู่ประมาณ 63,000 ล้าน ประกอบด้วยแบบหลักประกันและไม่มีหลักประกันนะครับ ก็สักประมาณ 24-25% เป็นหลักประกันอีก 75-76% ก็เป็นแบบไม่มีหลักประกันเราได้หมื่นกว่าล้านขึ้นไปเนี่ยนะฮะจาก 63,000 ก็เป็น 70,000 กว่านั้น ไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้ชโยโตขึ้นอีก ของเดิมเนี่ยที่เราซื้อปี 61 62 63มันก็จะเก็บไปได้อีก 5 ปี ซื้อทุกครั้งก็บวกไปอีก 5 ปีซื้อทุกครั้งก็บวกไปอีก 5 ปีแล้วปี 63 ได้มาอีกหมื่นกว่านะครับเราก็ต้องคำนวณว่าเราจะเก็บเงินได้เท่าไหร่ก็คำนวณไปข้างหน้าว่าอีก 5 ปีจะเก็บเท่าไหร่ เราตั้งใจว่าเราจะโต 25% สำหรับเรื่องซื้อหนี้มากกว่านะครับแล้วก็รับจ้างติดตามหนี้ก็โตมากกว่า 25% สินเชื่อเราก็ตั้งใจจะโต 100% ในเรื่องของการซื้อหนี้เนี่ยไซซิ่งจะอยู่ที่ประมาณ 80-20 หรือ 30 ก็อาจจะเป็นหนี้ไม่มีหลักประกัน สมมติเรามีเงินลงทุน 1,200 ล้าน 30% ก็คือ 360 ล้านซื้อหนี้แบบไม่มีหลักประกัน ถ้าเราซื้อได้แค่ 4% เนี่ย มันก็จะ300คูณ25 เท่า 360คูณ25 เท่านะฮะก็ได้มา 9,000 ล้าน 8,000 9,000 ล้านแล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือซื้อหนี้แบบมีหลักประกัน ถ้าเอา 700-800 ล้านเนี่ยไปซื้อหนี้แบบมีหลักประกันได้มา 50% ก็เท่ากับ 800 ก็เท่ากับอีก 1,600 เพราะฉะนั้นคำนวณคร่าวๆน่าซื้ออีกสัก10,000 กว่าล้านใช้งบลงทุนอีก 1,200 ล้านประมาณนี้ครับ ก็ขอบพระคุณท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับชโยเป็นหุ้นที่ดีนะครับจ่ายทั้งปันผลแล้วก็มีโกรท ก็อยากฝากท่านนักลงทุนเพราะพวกเราเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วก็2 ปีกับ 9 เดือนเนี่ย สินทรัพย์ครั้งแรก800ตอนนี้ 2,000 กับ 80 ล้านแล้วก็โตขึ้นมาน่าจะ3เท่ากว่านะครับแล้วก็กำไรเราก็โตขึ้นมาจาก50ขึ้นมา60ขึ้นมา80ขึ้นมา100กว่าเมื่อปีที่แล้วและณ 3Q เนี่ยก็119 ล้านแล้วครับรอ Q ที่4เนี่ยนะครับว่าจะออกมาเป็นเท่าไหร่แล้วก็ปีหน้าเราก็ตั้งใจโตมากกว่า 25% อยากฝากท่านนักลงทุนนะครับว่าเราจะสร้างผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณนะครับ